ชมรถสไตล์ออกใหม่วันล้านห้านะครับ แต่วันนี้เหลือราคาแค่ ห้าแสนกว่าบาท มาดูออปชันกันว่ารถสไตล์ล้านห้ามีออปชันอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากดีไซน์กระจังหน้าก่อนเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ มาพร้อมไฟ Daytime Running Light อยู่ด้านในแบบนี้นะครับ และเซ็นเซอร์มีมาให้ทั้งหมดอยู่ประมาณ สี่ จุดด้วยกันนะครับ เฉพาะตัวด้านหน้านะ โลโก้ Mazda นะครับ ใหญ่ ๆ แบบนี้เลย ไม่รู้ว่าจะใหญ่ไปไหนนะครับ และมาดูดีไซน์บอดี้ห้องเครื่องนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ นี่นะฮะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับโอ้ยสวยมากนะครับ รถเดิมไร้ตำหนิครับบล็อกเดิมเครื่องเดิมนะครับ ตัวนี้สวยมากๆนะครับ รถมือสอง รับประกันศูนย์สามปี มีที่สามเหลี่ยมออโต้ที่เดียวครับ มาดูบอดี้ภายในนะครับ และด้านข้างนะครับ ขยับมาตอนนี้ก็มีคิ้วล้อมาให้แล้วทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันนะครับ ล้อแม็กนะครับอลลอยเดิมโรงงานขอบ สิบเก้า นะครับ ระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อนะครับ มีมาให้นะครับ ส่วนกระจกนะครับเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะครับ มีไฟเลี้ยว แอล อี ดี อยู่ด้านบนแบบนี้นะครับ เล็กๆนี่นะครับผม และระบบ ตัวนี้จะเป็นระบบ keyless นะครับ มีมาให้ เมื่อเปิดนะครับ เป็นสีเดียวกันกับตัวรถทั้ง สี่ บานเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านในนะครับ ตัวนี้นะครับ โอ้โห สวยมากนะครับ ตัวนี้เป็นตัวหุ้มหนังนะครับ แล้วก็ระบบระบบปรับกระจกนะครับ เป็นแบบไฟฟ้าทั้ง สี่ บาน ออโต้แค่บานเดียวนะครับ ปรับพับกระจกอยู่ด้านนี้เลย อยู่เฉพาะหัวตัวนี้เลยนะครับ และขยับลงมาด้านนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับมี traction control มาให้นะครับนี่ครับ แล้วก็โหมด i-stop นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ระบบเปิดท้ายอัตโนมัติมีให้ด้วยนะครับ ส่วนขยับมาด้านพวงมาลัยนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบหุ้มหนังนะครับ ซึ่งบ่งบอกว่าเป็นตัวท็อปนั่นเองนะครับ พวงมาลัย multifunction หน้าจอสัมผัสนะครับ รองรับระบบ Apple CarPlay Android Auto และที่สำคัญตัวนี้มี Cruise Control ให้ด้วยนะครับ นี่เลยนะครับ ระบบเกียร์นะครับเป็นออโต้ โอ้โห สวยมาก มีโหมดสปอร์ตด้วยนะครับ ปุ่ม auto brake hold เบรกมือไฟฟ้านะครับ ขยับมาดูในส่วนของด้านหลังครับ ถือว่าใหญ่มากๆพอสมควรเลยนะครับ ภายในตัวนี้นะครับจะเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับ มีนี่ครับ ไฟส่องด้วย มีไฟส่องด้านบนนะครับ แล้วก็มีแอร์หลังหนึ่งคู่ให้นะครับ สวยเดิมๆจากโรงงานนะครับ สีดำนะครับ และที่สำคัญตัวนี้มีพักแขนให้ด้วยนะครับ วางแก้วน้ำได้นะครับ เปิดใส่ของจุกจิกได้นะครับ ผมนี่ครับ มีช่องเสียบ ยู เอส บี ด้วยนะครับ เห็นไหมนี่นะครับผม สวยๆเดิมๆนะครับ ออปชั่นก็ถือว่าเยอะอยู่นะ รถสไตล์ล้านห้านะครับ วันนี้เหลือแค่ห้าแสนกว่าบาท และมาดูในส่วนของด้านหลังกันนะครับ โอ้โห นี่ครับ ไฟท้ายก็เป็นแบบ แอล อี ดี เช่นกันนะครับ ระบบเซ็นเซอร์มีมาให้ทั้งหมด สี่ จุดด้วยกันอยู่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันนะครับ ตัวนี้ท้ายจะเป็นแบบไฟฟ้านะครับ ประตูด้านท้ายเนี่ยสามารถเปิดได้อยู่ที่ สาม ที่ด้วยกันนะครับ อย่างแรกนะครับ เปิดที่รีโมทได้นะครับ อย่างที่ สอง เปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าตรง ตรงด้านหลังตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็อย่างที่สามเปิดตรงข้างคนขับนะครับ เปิดตรงเข่าคนขับเลยฝั่งขวานะครับก็มีให้ ตัวนี้สามารถพับเบาะหลังได้ปกติเลยนะครับ ใหญ่มากนะครับ และที่สำคัญตัวนี้มีช่องเสียบ power outlet หนึ่งช่องอยู่ด้านหลังแบบนี้ครับ นี่ครับผมมีช่องเสียบ power outlet ด้วยนะครับ ช่องเก็บของสัมภาระนะครับ ไม่รู้ว่าจะเยอะไปไหน นี่ครับเห็นไหมสามารถพับได้นะครับ พับไปเลยนี่ครับพับเรียบๆนอนได้สบายๆนะครับ มีที่กันแดดกันฝุ่นให้ด้วยนะครับบังกลิ่นด้วยนะครับ และมาดูในส่วนของ นี่ครับยางอะไหล่ก็เดิมจากโรงงานเช่นกันครับรถบอดี้สไตล์อยู่ประมาณล้านกว่านะครับ วันนี้เหลือห้าแสนกว่าบาทนะครับโอ้โหสวยมากนะครับสีเดิมนะครับ และมาดูบอดี้กันว่ารถคันนี้เดิมจริงหรือเปล่านะครับ มาเลย เริ่มตั้งแต่ประตูหน้าเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ นี่หัวน็อตเดิมนะครับ ขยับมาตรงประตูนะครับ เดิมทุกจุดนะครับ ไม่มีรอยขันไม่มีรอยถอด เดี๋ยวมาดูเม็ดสปอนกันว่าจะสวยแค่ไหนนี่ครับ เดิมครับ ดึงดูได้ทั้งหมดเลยครับตัวรอยหุ่นยนต์นะครับ เดิมหมดทุกอย่าง ไม่มีตัดต่อกอไม้แน่นอนนะครับ รับประกันคุณภาพ ไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพิกว้างไฟไหม้และกลับไม้และมาดูในส่วนของด้านข้างตัวนี้ครับรถเดิมทุกอย่างเดิมไร้ตำหนิครับแผ่นเพจเดิมนะครับ รหัสของรถนี่เลยนะครับ จุดสำคัญ ถ้าไม่มีแผ่นเพจตัวนี้โอนไม่ได้จัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับ และมาดูในส่วนของประตูนี้เดี๋ยวผมให้ดูทั้งหมดเลยว่ารถคันนี้มันเดิมจริงไหมนะครับ นี่นะครับ ให้ดูทั้งหมดเลย หัวน็อตเดิม ทุกอย่างเดิมครับเม็ดอาร์คยังอยู่ครบหมดเลยนะครับ เห็นไหมนะครับ สวยนะครับ นี่เปิดดูได้เลยนะครับ ลูกค้าสามารถดึงดูกับทางเราได้เลยนะนี่ครับ อันนี้จะเป็นรอยจับหุ่นยนต์นะครับ นี่ครับ เดิมหมดทุกอย่าง โอ้โหไม่รู้ว่าจะสวยไปไหน ขยับไปดูฝั่งนู้นว่าจะสวยเหมือนกันหรือเปล่า นี่ครับ ด้านท้ายเนี่ยประตูท้ายก็เดิมเหมือนกันนะครับ สีเดิมนะครับ เป็นสีขาวมุกแท้จากโรงงานนะครับ นี่ครับ ให้ดูหัวน็อตฝั่งนี้นะครับ เดิมรอยตะเข็บยังอยู่เดิมหมดทุกอย่างนะครับ เดิมๆครับผม ดึงเม็ดสปอนดูว่าจะเดิมหรือเปล่า นี่ครับ เห็นไหมรอยขยรอยขับนี่เหมือนเดิมหรืออย่างนะครับ ไม่มีตัดต่อกอไม้นะครับ มาดูในส่วนของประตูหน้าตัวสุดท้ายแล้วกันนะครับ นี่เลยครับผมเดิมจริงหรือเปล่า เดิมนะครับ แก้มซ้ายเดิมนะครับ ประตูซ้ายเดิมนะครับ เม็ดอาร์คเม็ดสปอนเปิดดูหน่อยนี่ครับ เดิมสวยกริบเลยนะครับ ไปขยับไปพี่เนท ถ้าสนใจทักมาผมได้ที่แอดเก้าเก้าเก้า จี หรือว่าโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สอง ครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ